เออจริงๆแล้วประชาชนก็ทั้งได้และเสียนะครับ ส่วนที่เสียอย่างที่ผมเรียนว่าความเป็นตัวแทนของเขา สมมุติว่าผมเป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกล อย่างน้อยผมมีตัวแทนสองคน ผมมีปัญหาขึ้นมาเดือดเนื้อร้อนใจขึ้นมา อยากจะแสดงความคิดเห็น อยากจะเสนอแนะ อยากจะเรียกร้องต้องการประการใด เขาก็มีตัวแทนที่จะเป็นปากเป็นเสียงกับเขาได้ แต่พอมาเป็นเทศบาลแล้วเนี่ยนะฮะ ผู้สมัครเนี่ยโดยเฉพาะผู้สมัครนายกเทศมนตรีก็ย่อมที่จะคำนึงถึงฐานเสียงของตัวเองเป็นหลัก เพราะฉะนั้นหมู่บ้านขนาดเล็ก หมู่บ้านที่อยู่ห่างไกล ซึ่งมีจำนวนคนน้อย อาจจะไม่ได้รับความสนใจที่จะมีตัวแทน เขาก็ไปคัดเลือกตัวแทนเฉพาะคนที่อยู่ในเขตเมือง หรือคนที่มีฐานเสียงในตัวเมืองที่มีลักษณะของการกระจุกตัวเนี่ยนะครับ อันนี้คือจุดที่ จะมองว่าเขาเสียนะครับ ปัญหาความต้องการไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควร แต่จุดที่เขาได้ก็คือว่างบประมาณของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือเทศบาลเนี่ย แน่นอนครับจะได้รับมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าได้ผู้บริหารดีๆนะครับ ก็อาจจะนำเอางบประมาณเนี่ยไปกระจายสู่เขา ได้มากขึ้น แก้ปัญหาของประชาชนได้มากขึ้น คือเรามองทั้งทั้งสองด้าน แต่ในแง่ของสมาชิกนะฮะก็มีทั้งได้และเสียนะครับ คือถ้าเป็นสมาชิกสภาอบต.ค่าตอบแทนอย่างหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าเป็นเทศบาลค่าตอบแทนก็สูงขึ้นนะครับ รวมทั้งคนที่เป็นผู้บริหารคือตัวนายกด้วยเช่นกัน อันนี้อันนี้ที่เห็นได้ชัดเจน อย่างไรก็ตามผมคิดว่าสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือควรที่จะถามความเห็นของประชาชนก่อน แต่การที่จะถามความเห็นประชาชนควรจะอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่ครบถ้วนและถูกต้อง นะไม่ใช่ไปจัดประชุมกันกลุ่มนั้นกลุ่มนี้แล้วก็อนุมานเอาว่านี่เป็นความเห็นของประชาชนที่แท้จริง แล้วก็เอาเข้าไปในที่ประชุมของสภาท้องถิ่น ซึ่งสภาท้องถิ่นเองก็มีที่มาที่ไปใช่ไหมครับ คนที่เป็นนายกก็มักที่จะคุมเสียงของสภาท้องถิ่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็อาจจะไม่ได้สะท้อนความเห็นของประชาชนที่แท้จริงได้ครับ ครับ คือเท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะฮะก็คงไม่มีนะฮะ <laughs> ที่จะจากอบต.กลายเป็นเทศบาลและจากเทศบาลเดิมเนี่ยนะฮะจะกลับมาเป็นอบต.เนี่ย กฎหมายก็บอกเพียงแต่ว่าถ้าจะยกฐานะจากอบต.ไปเป็นเทศบาลเนี่ยมีกฎหมายรองรับนะครับที่ เขาบอกว่าท้องถิ่นใดที่สมควรที่จะยกฐานะนะครับขึ้นเป็นเทศบาลเนี่ยนะฮะกระทรวงมหาดไทยก็สามารถที่จะดำเนินการยกฐานะได้ แต่แน่นอนก็ต้องมีขั้นมีตอนนะฮะอย่างที่เรียนว่าฟังความเห็นประชาชนผ่านประชาคมนะฮะจากนั้นเข้าสภาแล้วก็ถึงเสนอความเห็นมายังกระทรวงมหาดไทย อะไรก็ตามผมก็ต้องยอมรับนะฮะว่า ในแง่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยกระบวนการก็อาจจะไม่ได้สวยงามอย่างที่เขียนไว้เสมอไปครับ คือถ้าประชาชนได้รับข้อมูลถูกต้องครบถ้วนและเขาเห็นประโยชน์ของการยกฐานะนะ ผมก็คิดว่าสมควร แต่ถ้าการยกฐานะจากอบต.มาเป็นเทศบาลตั้งอยู่บนพื้นฐานของความพยายามที่จะชี้เห็นแต่ข้อดีนะฮะ โดยไม่ให้เห็นข้อเสียเนี่ยประชาชนอาจจะเสียเปรียบ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าตำบลนี้มีสิบหมู่บ้าน แล้วสิบหมู่บ้านเนี่ยหมู่ที่สิบเนี่ยอยู่ห่างไกล มีประชากรน้อย และที่ผ่านมาเนี่ยเขามีตัวแทนสองคน นะครับแต่ทันทีที่ยกฐานะมาเป็นเทศบาลตำบล นะครับเขาจะแบ่งออกเป็นสองเขตเลือกตั้ง ตัวแทนของสองเขตเลือกตั้งเนี่ยอาจจะไม่มีตัวแทนของหมู่บ้านนั้นเลย เพราะฉะนั้นเขาไม่มีหลักประกันนะครับว่าปัญหา ความต้องการของเขาจะมีตัวแทนไปพูดไปจาในสภาท้องถิ่นนะครับและแน่นอนครับคนที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ย ก็จะไม่สนใจกับฐานเสียงขนาดเล็กๆนะฮะที่มีคะแนนเสียงไม่มากนักและไม่มีผลต่อการชี้ขาดในการว่าจะได้รับเลือกตั้งหรือไม่ด้วยนะเพราะฉะนั้นแนวโน้มของนักการเมืองเนี่ยนะเขาก็จะสนใจเฉพาะฐานเสียงที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะกระจุกตัวอยู่แต่ในเขตเมืองนะเพราะฉะนั้นผมถึงคิดว่าการยกฐานะไม่ใช่คำตอบของความเจริญหรือสิ่งที่ควรจะเป็นเสมอไปความว่าเทศบาลเนี่ยมันมันสะท้อนถึงความเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ในเขตเมือง แต่ถ้า อบต.ซึ่งมีความเป็นชนบทสูงเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยกฐานะขึ้นมา ในลักษณะที่จับยัดนะฮะผมว่าจะเป็นปัญหากับประชาชนในระยะยาวมากกว่าครับ
เรามีประเด็นที่ค้างคาใจกันอยู่ว่าถ้าในอนาคตอบต.ทั้งหมดกลับไปเป็นเทศบาล นั่นหมายความว่ายังไงก็คือไม่มีอบต.อีกเลยหรือกันนั้น แล้วก็อยากจะเรียนถามคำถามตรงต่อท่านนายกอยุธยานี่แหละค่ะ เขาบอกว่าการเป็นนายกเทศมนตรีข้อดีที่สำคัญที่สุดก็คือ ท่านได้เงินเดือนเพิ่มมาก หมายถึงฝ่ายบริหารจะได้เงินเดือนเพิ่มมากกว่าอบต.อันนี้ท่านคิดว่าเป็นเหตุผลได้ไหมคะ
คือคือเอาเอาเฉพาะความความรู้สึกของผมหรือสิ่งที่ผมทำมาจริงๆนะ
ได้ ค่ะ
เราไม่เคยคำนึงถึงเม็ดเงิน
ค่ะ
เงินเดือน ที่ผมเป็นมาเอ่อสี่ปีสมัยที่แล้วเป็นนายกอบตนะ
ค่ะ
คือผมคำนึงตลอดว่าตรงไหนที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุข และตรงไหนจะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความอบอุ่นมากที่สุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเม็ดเงินถ้าถามว่าเงินเดือนนายกเทศมนตรีนะสองหมื่นกว่าบาทเนี่ย ที่ผมได้รับนะ
ค่ะ
ค่าซองไม่พอหรอกและอีกเรื่องหนึ่งผมบอกได้เลยว่า ผมไม่เคยคิดที่จะไป แบมือขอ ใช่ไหมหรือไม่ไม่ไม่ขอรับท่านใช่ถูกต้องนี้แน่นอนชัดเจน
ไม่ขอใครค่ะ ในแง่ของงบประมาณรายหัวของประชาชนในเทศบาล
ครับผม
ได้เยอะขึ้นไหมคะ
เยอะขึ้นครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เพราะเพิ่งยกใหม่
อืม
ครับแต่เดี๋ยวคงได้มา
สามปีใช่ไหม
เราก็จะทำให้คุ้มค่าที่สุด
อันนั้นถือว่าเป็นข้อดีในเชิงของประชาชน
ครับผม ถูกต้องฮะถูกต้องครับ
ค่ะกฎระเบียบใหม่ๆท่านได้ออกหรือยังได้เพิ่มเติมใหม่หรือยังคะ
อ๋อตอนนี้เรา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 ดำเนินการทำแล้ว
เช่นอะไรนะคะที่เทศบาลทำแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อประชาชนได้มากขึ้นนะคะ
คือขั้นแรกเนี่ย ผมเน้นเรื่องการศึกษาก่อนเพราะผมห่วงที่สุดคือคนวัยปลายฝนต้นหนาว
อืม ค่ะ อืม
ปลายฝนก็คือว่า
ท่านท่านทำอะไรนะคะ
เรื่องการศึกษาโดยเฉพาะศูนย์เด็กเนี่ย ตอนที่เราเป็นอบตเนี่ย
อืม
การดูแลเด็กเล็กเนี่ยอำนาจหรืออะไรต่างๆเนี่ย ถามว่าแคบไหมไม่แคบแต่ถ้าเป็นเทศบาลเนี่ย อำนาจหน้าที่มันเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วเราสามารถที่จะดูแล บุคลากรที่มาดูแลลูกหลานเรานะครูผู้สอน สามารถให้เขาเลื่อน เอ่อเพิ่มเงินเดือนได้ให้การศึกษาเขาโดยส่ง
อืม ค่ะ
ไปเรียนต่อได้ตรงนี้มันมันมันเป็นเรื่องที่เราจะต้อง
ค่ะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับผู้นำนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
กับชาวบ้าน
ค่ะ
ครับผม
คนนี้ในส่วนของอบต เอ่อมาพูดถึงกรณีเรื่องเงินเดือนมีไหมคะที่อบตก็พูดกันเหมือนกัน
ที่จริงเราเองเราก็ตระหนักนะคะว่าเวลาเราจะเอ่อเราก็คิดกันนะคะพวกนั่งคุยกันว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นอบตเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามียี่สิบ ยี่สิบสองคนก็จริงแต่ว่าค่าตอบแทนเนี่ยเราเราแค่คนละ หกพัน กว่าบาทนายกก็ หนึ่งหมื่นสองพัน
ค่ะ
นะคะแต่พอเราขยับไปเป็นเทศบาลปั๊บเนี่ยสมาชิกเราหายไปครึ่งหนึ่งก็จริงแต่ว่าอัพค่าตอบแทนขึ้นสูงมากก็ขึ้นอีกเท่าตัวของนายกเองก็ขึ้นอีกเท่าหนึ่งเลยจาก
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน ก็เป็น สองหมื่น กว่าบาทเพราะฉะนั้นไอ้รายหัวที่ให้มาเนี่ยซึ่งตอนนี้ยังไม่ให้คาดว่าอีกสามปีเนี่ยจะตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ที่มาเนี่ยมันจะเพียงพอกับค่าตอบแทนผู้บริหารและก็สมาชิกหรือเปล่าและประชาชนจะได้อะไรจากตรงนี้หรือว่ายกเพื่อแค่ว่าให้เป็นเทศบาล
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เรากังวลว่าถ้าได้มามันไม่พอกับสิ่งที่เราจะต้องมาทดแทนให้กับสายการเมืองมันก็จะทำให้เกิดปัญหา
แต่รายหัวรายหัวในแง่ของประชาชนเนี่ย
ยังไม่มา
ยังไงก็ได้แน่นอนใช่ไหมคะ
ก็อีกต้องสามปีใช่ไหมคะท่านเพราะอีกสามปีถึงจะได้มาแต่จากนี้ไปอีกสามปีเนี่ยจะอยู่กินยังไงและงบที่จะลงไปพัฒนาพี่น้องประชาชนที่บอกว่าจะได้เพิ่มเนี่ยมันต้องรอนะและไอ้ที่มีอยู่เนี่ยอบต.พิชัยมียี่สิบเอ็ดล้านนะคะรายได้ยี่สิบเอ็ดล้านเนี่ยณวันนี้เนี่ยรายจ่ายประจำก็พาเข้าไปสิบกว่าล้านละ
อืม ค่ะ
ค่าตอบแทนอะไรเรียบร้อยหมดเนี่ยนะแล้วลงไปพัฒนาพี่น้องประชาชนทั้งคุณภาพชีวิตและก็ในเรื่องของเราทำทุกเรื่องนะคะเรื่องทุนการศึกษาเรื่องอะไรเราให้หมดตามที่หนังสือสั่งการไป
คิดว่าอบตไม่มีขีดจำกัดในการดำเนินงานเหมือนกันนะคะ
ใช่ คือมันอยู่ที่วิสัยทัศน์ผู้บริหารว่าคุณจะเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าเวลาดูแลประชาชนนะดูยังไง
ค่ะ
แต่ในสิ่งหนึ่งที่จะต้องตระหนักว่าถ้าเป็นเทศบาลแล้วรายได้ที่เข้ามามันจะพอกับรายจ่ายไหม และประชาชนจะได้อะไรจากการยกฐานะครั้งนี้อันเนี้ยถ้าอบตเล็กๆที่มีรายได้เนี่ยตัวเองก็ยังคิดว่าถ้าจะเป็นเทศบาลเนี่ยน่าจะให้มีรายได้สักสามสิบล้านไหมถึงขอเป็นเทศบาลแต่ถ้าต่ำกว่าสามสิบล้านเนี่ยเอาเป็นอบตก่อนไหมอะไรอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะคะ
อยากถามท่านสุเทพในฐานะอุปนายกสมาคมอบตอบตจำนวนมากเลยยื่นขอเป็นเทศบาล ช่วยวิเคราะห์ดูว่าแล้วทำไมอบตจำนวนมากจึงขอไปเป็นเทศบาล ในมุมของสมาคมอะค่ะ
เข้าใจว่าอบต.ส่วนใหญ่เนี่ยเข้าไปในการจัดสรรของคณะกรรมการกระจายอำนาจมีการจัดสรรในสัดในสัดส่วนเทศบาลเนี่ยสูงกว่าอบต.
อืม
ก็อยากได้งบประมาณไปบริหารเพื่อว่าจะแก้ปัญหาประชาชน
ค่ะ
เพราะว่าแนวคิดอันนี้มันต้องต้องแก้จากส่วนกลาง เรื่องการที่มีการยกฐานะจำนวนมากแล้วบางองค์กรไม่ได้ยกบางองค์กรยกผมว่าเป็นดุลพินิจของ ของส่วนกลางมากกว่า
อืม
เพราะว่าเราต้องเคารพ ในในวิธีคิดของคณะกรรมการของส่วนกลางว่า
ค่ะ
ความเหมาะสม การยื่นจำนวนมากแล้วความเหมาะสมเป็นไปได้แค่ไหนประชาชนจะได้ประโยชน์จากการยกฐานะเท่าไหร่วันนี้เป็นเป็นเกณฑ์ตัดสินจากคณะกรรมการส่วนกลางครับ
ค่ะ